ห้าหมื่นห้าพัน
อ้าว
แท็บ
ห้าร้อยห้า
แม่งใส่หมอกมาด้วย
ไอชอใส่
เอ้า มึงใส่มาทำไมอ่ะ
ผีใส่โมลีมา
มึงใส่หมอกมาทำไม
กูใส่หมูลี
ไม่จะใส่มาทำเฮียอะไรโมลี
คนเดียวเหรอ ออกไปเลย
เอากูมาก่อนแน่ๆกูมาดูแถบด้วยเมื่อกี้เนี้ย มาวางกันเต็มเลย
<laughs> ไปกันเถอะค่ะ
แต่เราอยากเลี้ยง
เขาเสือกใส่หมอกมาด้วยนะเจอแท็บ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาใส่หมอบอะ
ไอ้เหี้ย
ตกใจคนเขาเนี่ยต้องตกใจเอก กูไปไหนก็ไอ้นี่วะ กูไปหาผีดีกว่าวะ โรงเรียนน่ะน่าจะโดนหมดแล้ว พูดเลย
ใช่
ไม่เล่นได้ปะชักปลั๊กได้ปะกูไม่ชอบแท็บวะ เมื่อไหร่เราเอาเอาจะ <laughs> เมื่อไหร่เราจะเอาชนะความกลัวอันนี้ได้อะ
ก็แค่แกร็บเอง
มึงเก็บ โควต้าไปชักปลั๊กสกอร์เมอร์ชานเถอะ
ไม่เอา อ้ายควยสัตว์หน้าเหี้ย
มึงไปเดินเหยียบเหรอ
เออ แม่งวางไว้ทำตรงเครื่องทำควยอะไรก็ไม่รู้
แล้วตรงหญ้าด้วยนะ
ไอเด็กเหี้ยเนี่ย
แกะยากด้วยมั้งนั่นน่ะ
แม่ใจเย็น
อ้าว
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ล้มเลย เฮ้ย ทำไมกูโดนแท็บแล้วกูล้มเลยวะ
อ๋อต้องให้เพื่อนแกะเหี้ย ต้องตีนจัด
แอดออนเหรอ
เป็นหูหู
ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคำหยาบคายเมื่อกี้เราตกใจจริงๆค่ะ
โอเค
เนี่ยแหละนะเราถึงไม่ชอบ Trapper ค่ะ
บอกเลยแย่ละจังหวะนี้
เป็นเราเด็กโอเค
เอ้าคุณเชคุณไปโดนเหมือนกันเหรอ เอกใช่ปะ
น่าจะแถบเดียวกัน
เฮ้ยเอ๊ะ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 
โอ้เหี้ย
โอ้โห้ไอพี่โชดึงให้มัน
โอ ไปดึงนามิก่อนไป
ไอ้ไอ้เหี้ยกูขำไอ้
เหี้ยแล้วมันวางไว้กูก็ไม่ได้ดูด้วย
ชีวิตห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เพราะชีวิตคือชีวิตนะ
มันจะซ่อนเข้าแถบ
อะไรครับเนี่ย
เดินตามคุณเชนเดินตามคุณเชน โดนแล้วโหลยเลยอ่ะคุณ
เดี๋ยวดึงเอง
ฝั่งเนี้ยแถบตึมแถบตึมเออวางแถบวาง
มันน่าจะเปิดแถบเติมอยู่วะ
เลยกูบอกเลยจะช่วยยังไงเหี้ย
แถบตรงนั้นนะ น่ะตรงนั้นเต็มเลยนะข้างหลังไตเอกอ่ะข้างซ้ายมันอ่ะ
มีหมดอะเอาจริง
คุณเชนเราอย่าไปปั่นเครื่องนี้คุณนำเราไปก่อนเดี๋ยวเราดึงแถบให้เครื่องที่เราไปเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นเลยอะ
เอกคุณไม่ขึ้นนะไอชออยู่ไกล
เดี๋ยวมันก็ดึงมันไม่กลัวแถบเนี่ยคุณเชนเครื่องนี้แหละปะผีอยู่ตรงนั้นนะคะ
เนี่ยแถบอยู่ในต้นหญ้าไอ้เหี้ย
เออ
มันวางแถบไว้ในต้นไม้
เนี่ยเรา คุณเดินไปเลยคุณไม่ตกใจนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดึงให้ถ้าแถบติดคุณอะ คุณไม่ต้องกลัว
เนี่ยระวังนะแถบต้นไม้เนี่ยเต็มเลย
ดึงยึกๆแน่
จุกคิดไม่ได้หรอคิวตัวนี้
เราเฟืองแดงเราเฟืองแดง เฮ้ยเฮียเนี่ยตรงเนี้ยแถบเต็มเลยคุณ เพื่อสู้ๆพอไปก็ได้แต่ตรงนี้ไม่มีเนาะ
อีไม้ขาวอะ ระวังเลยนะ
ไปเครื่องกูเปล่าไปเครื่องกูเปล่า
เดี๋ยวไปถอนแถบในต้นไม้ทิ้ง
ไปดินำไปเลยน้องเดี๋ยวกูตามหลัง ถ้าทำ
ไม่มีเครื่องไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ไปถ้ามึงติดแถบเดี๋ยวกูจัดการเอง
เนี่ยอีต้นไม้เหี้ยเนี่ยเบบี้แถบ
บ้า
ไม่มี
นี่
โอ้โหดูมันวาง หน้าหมาจริงเออตกใจ
มันวางไว้โคตรเยอะเลยเหี้ย
ไอ้พี่ชอเดินไปทางนู้นทีน่ะเครื่องนั้นน่ะมันมีเฟืองแดงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงติดกูจะดึงให้นะ
รอช่วยคุณเชนแล้วกัน
เนี่ยเนี่ยกูว่ามันวางไม้นู้นน่ะไม้คุณเชนนะ
ก็ข้างหน้ามึงอะ
เออกูกำลัง <laughs> กูกำลังอ่ะ ไม้คุณเชนน่ะน่าจะมีแถบไม้ขวามือมึงอะ เต้กเราช่วยเนาะโอเค กูจะลากไปอีกฟากดีกว่าไม่ว่ะไอพี่ชอมันไปอ๋อไม่ไม่มันมาละ
ไอ้ชอเขาใส่หมอกมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
มันดูดอะ
แถบดูดเหรอ อย่าทำเพื่อนกู
เออ
คานไม้ได้ปะคานไม้ได้ปะ
กูล้มไม้
โทษโทษโทษคุณเชน
กูก็อยู่ไม้เนี่ย
ไอ้ควายวางแถบไว้ตรงไม้เหรอ กูจะปั่นได้ไหมเนี่ยเครื่องเนี้ยกูกูกลัวแถบชิบหายเลย
ปั่นหน้าโรงพยาบาลละ
กูกลัวแถบมาก กูว่าทิ้งไปเหอะไอ้เครื่องเนี้ย
หน้าโรงพยาบาลเหี้ยหน้าโรงเรียน
ใครจะไปปั่นให้คุณเชนไปปั่นเครื่องนั้นอะ
เหี้ยเอ้ยกูเจอแถบเลย
<laughs> เครื่องเราอะคุณเชน คุณไปปั่นได้นะไม่มีแล้วถงแถบอะคุณต่อมันเอาตีนดึงออกไปหมดแล้ว
มาข้างหลัง เครื่องนี้ก็ไม่เสร็จอีกแล้วล่ะน่าจะห่วงด้วย
เครื่องไหน
เครื่องหน้าโรงเรียนมึงปั่นไอ้เครื่องนั้นกูไปดิเครื่องที่กูพามึงไปอะเดี๋ยวกูจัดการเครื่องหน้าโรงเรียนเองมันโล่งแถบ เครื่องนั้นในป่ามึงเอาไปเลยคุณเชนจะตายแล้วคุณเชนคุณพีชีพหน่อยนะ
ตามคุณเชนไปแล้ว วิ่งขนาดวิ่งแบบให้มันเห็นตัวแบบโท่งๆมันยังไม่ตีเลย
มันกลางเองมั้งแถบ
เออมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ ไปเอกเครื่องหลังหลังเรียนไปไหม
ไปดิ
ไอ้เหี้ยแถบเต็มเลยนะมิ
ใช่ทำไงอ่ะเดี๋ยวเขาไปบังคุณเชนดีกว่าเอกไปน่ะไปแล้วเลี้ยวซ้ายนั่นน่ะ เอกผี
ให้มันตีเขา
ไอพี่ชอบปั่นได้ป่าวะเครื่องนั้นน่ะที่กูแนะนำมึงอ่ะมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ปั่นได้แต่ถ้ากูลุกขึ้นมาปุ๊บ
เอาละนี่ไง ไม่มีใช่ปะ ไม่มี
มันมีสองอันนะนะมิระวัง
คุณเชนดูดีๆนะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหน้าคุณน่ะนั่นแหละข้างหน้าคุณนั่นแหละนั่นแหละคุณเห็นไหมนั่นแหละ
มันจะวางหน้าหลังเลย อ้าวเครื่องใต้ดินนี้เสร็จแล้ว
มันมาแน่คุณไปดึงมันมาดังไอ้คุยไอ้สาบ้านมึงเซตเฮียอะไรแถบโคตรพ่อมึง ไอ้เฮีย
ขวัญมานะคะ
เต้ข้างล่างมีแถบปะ
มีแต่เขาดิสไปหมดแล้ว
โอเอ
เขาได้ยินเสียงหายใจมันอยู่ไหนวะ มันหายใจอยู่ไหนอะ
มันน่าจะเซตแถบบนอยู่
มันวางใหม่
ใช่เซตแถบบนกำลังลงไป ไม่ลงเว้ย
โหแม่งเดินอย่างเร็วอะกระทืบเครื่องเว้ย
มันวางตรงเครื่องใหม่
เครื่องเออ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กูดักลูดแม่งเลย
เอกลากขึ้นไปเลยเดี๋ยวเขาจะซ้ำเครื่องต่อ
เออกำลังจะลากขึ้น
ไอ้เหี้ยที่เขาแม่งเอ้ยมึงเนี่ยนะหน้าหมาจริงๆมันมาดักเขา
ไม่ตามอ่ะดิ
มันดักแถบไว้ข้างบนนี้ไง
ก็ต้องให้คุณเชนปั่นเครื่องนอกอืม
เฮ้ยมันไปหาคุณเชน เอกเขาอยู่เครื่องเดิมมาดิ
เออเดี๋ยวเขาลงไป
กูไปปั่นเครื่องข้างหลัง
มึงว่าจะรอดเหรอ
ฮิวไหมล่ะ
รอด
ต้องเสร็จสักเครื่องแหละเอาจริง
อ้าวโมลิ
โมลี่เหรอ
ๆต้องรอดต้องรอดไปสักคนหนึ่งอะเกมเนี้ย
เออใช่ใช่ ถ้า skill check ขึ้นอ่ะเราทันเว้ยเอกทันไหมเธอขึ้นปะ
ใช่
เขาจุ่มแม่งเลยอะ
มันยังอยู่เครื่องบนอยู่เลย
ขึ้นไม่ขึ้น
โอเคโอเคไปนะเดี๋ยวเขายอมล้มแทนเอง
กำลังลง
โนวันนี้
ไอ้กระดอ
ไอชอออกไปเลย
สัตว์ไอ้ไม่ชอบออกไปเลยข้างบน
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยเดินโคตรไวเลยนะ
โอ้
เปิดออกได้ออกไปเลยอย่างน้อยต้องรอดสักคนนะ
กูโดนโมลี่
ไม่ต้องมาช่วยกูหรอกช่วยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เฮียโนวัน
มึงไปเล่า
โนวันอยู่หน้ากูเนี่ย
ไปเอาเอาข่าวไปเล่าให้คนอื่นฟังต้องมีคนออกไปเล่าเรื่องราวเผื่อเจอท่อท่อชอบเกิดหน้าใต้ดินนะเอกโอเคมันเดินมาแล้ว
แบบ อุ้มไหมนะ
เฮ้ยเอกเอกมันโดนแถบตัวเองปะมันโดนแถบตัว
มันต้องเก็บเว้ยมันต้องเก็บ
งั้นไปแล้วนะ
ต้องเก็บมันต้องเก็บ
ไปเลยไปเลยเปิดท่อเกิดใต้ดินท่อมันชอบเกิดเนี่ยเนี่ยเห็นปะเขาบอกแล้วมันเกิดตรงรูหน้าใต้ดิน
มีเควสรอดพอดี
นั่นเด็กเฮ้ย
ไม่ใช่รูหน้าใต้ดินอยู่ข้างๆอ่ะโถ่เอ้ย
ไม่รู้ไม่ได้ส่องเลย
ไม่ดิขยายสายตา
มองกว้าง